เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมโกเมศ มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ วิทยาเขตรังสิต ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ปัทมา รูปสุวรรณกุล รองอธิการบดีอาวุโส มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ และผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ตระกูล จิตวัฒนากร คณบดีคณะศิลปศาสตร์ ให้การต้อนรับ คุณเสาวกิจ ปรีเปรม นายกสมาพันธ์เชฟประเทศไทย คุณลำดวน ฉวยกระโทก อุปนายกในสมาพันธ์เชฟประเทศไทย เชฟลำดวน และคุณธีรวี ดิษยชัยพงษ์ เชฟจากัว ในพิธีบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการร่วมกัน ระหว่างคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ กับสมาพันธ์เชฟประเทศไทย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาหลักสูตร และรูปแบบการเรียนการสอนด้านการประกอบอาหาร เชิงบูรณาการ นำไปสู่การผลิตบัณฑิตผู้เชี่ยวชาญด้านการประกอบอาหารที่มีคุณภาพออกสู่ตลาดแรงงาน และยกระดับมาตรฐานสู่สากล สร้างเครือข่ายความร่วมมือในการพัฒนารูปแบบการเรียนการสอน เชิงบูรณาการกับการทำงาน Cooperative Education or Work Integrated Learning ดับเบิลยู ไอ แอล เพิ่มแหล่งฝึกประสบการณ์ในสถานประกอบการ ให้กับนักศึกษาส่งเสริมการพัฒนาทักษะและความสามารถของนักศึกษา ทั้งในด้านทฤษฎีและปฏิบัติ และตอบโจทย์ความต้องการของตลาดงาน ด้านการประกอบอาหารที่มีคุณภาพออกสู่สังคม ภายในงานได้รับเกียรติจากคุณณัฐธีราแพงคุณ รองอธิการบดีกรมการท่องเที่ยว คุณกิติมาสิริประธาน ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สิบสี่ ปทุมธานี คุณพันชิตาปิยากุล นักพัฒนาการท่องเที่ยว กรมการท่องเที่ยว และคุณสมบูรณ์รักวงศ์ นักพัฒนาฝีมือแรงงานชำนาญการพิเศษ กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ร่วมเป็นสักขีพยาน ในพิธีลงนามความร่วมมือทางวิชาการครั้งนี้ อีกทั้งมีการสาธิตการประกอบอาหารไทย เมนูผัดไทยและกระทงทอง จากเชฟจากัวและคณะนักศึกษา สาขาการจัดการโรงแรม และการประกอบอาหาร ณ ห้องปฏิบัติการ Culinary Academy มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ วิทยาเขตรังสิต
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปัทมารูปสุวรรณกุลนะคะเป็นรองอธิการบดีอาวุโสมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพค่ะต้องบอกว่าทางมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพเนี่ยจริงๆแล้วเรามีเปิดสอนทั้งหลักสูตรปริญญาตรีปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอกโดยในหลักสูตรปริญญาตรีเนี่ยเรามีสาขาทางด้านการท่องเที่ยวและการประกอบอาหารนะคะนักศึกษาเราในปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าเราก็ได้มีโอกาส มีเชฟเข้ามาสอนอยู่แล้วนักศึกษาเนี่ยสามารถจบไปแล้วไปทำอาหารที่ดีได้ แต่ด้วยนโยบายของประเทศไทยนะคะนโยบายของรัฐบาลที่บอกว่าครัวไทยเป็นครัวโลกด้วยและถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญเนี่ยก็เลยมีการคุยกันกับสมาคมสมาพันธ์เชฟแห่งประเทศไทยว่าถ้าเรามีความร่วมมือกันเนี่ยในการผลิตบัณฑิตเนี่ยจะทำให้นักศึกษาของเราเนี่ยของมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพเนี่ยเมื่อสำเร็จการศึกษาไปแล้วเนี่ยสามารถมีแหล่งงานรองรับ แล้วก็เรียกว่ามืออาชีพ การที่ได้ทำงานร่วมกับภาคอุตสาหกรรมโดยตรงนะการเข้าไปฝึกงานการได้เรียนกับเชฟตัวจริงนะคะจำนวนที่มากขึ้นและมีความหลากหลายมากขึ้นเพราะต้องบอกว่าจริงๆแล้วด้านอาหารเนี่ยเชฟก็มีความเฉพาะทางที่หลากหลายนั้นการที่ได้ทำความร่วมมือกันดิฉันเชื่อว่าจะช่วยส่งเสริมให้ซอฟต์พาวเวอร์ด้านอาหารของประเทศไทยเนี่ยมีความเข้มแข็งมากขึ้น อุตสาหกรรมไทยมากขึ้น การตอบรับการท่องเที่ยวของชาวต่างชาติที่จะเข้ามาเที่ยวประเทศไทยได้มากินอาหารไทยเนี่ยจะได้เจออะไรที่มีความสุขแล้วก็อร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนของมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพในปัจจุบันเราเปิดการเรียนการสอนทั้งหลักสูตรปริญญาตรีปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอกมากกว่า สี่สิบห้า หลักสูตรนะคะ ถ้าเกิดสนใจจะเรียนทางด้านของอาหารนะคะแล้วก็มีทั้งหลักสูตรที่เป็นหลักสูตรปริญญาตรีแล้วก็เป็นหลักสูตร short course นะคะก็คือเรียนเพื่อเจาะจงทำอาหารรายการใดรายการหนึ่งนะคะ ซึ่งถ้าเกิดสนใจเนี่ยจะเข้ามาติดต่อที่มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพได้เรามีวิทยาเขตที่สะพานใหม่แล้วก็วิทยาเขตที่รังสิตตรงบริเวณคลองสามถนนรังสิตนครนายก หรือสามารถโทรเข้ามาติดต่อได้นะคะที่ ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด สอง เจ็ด สอง ศูนย์ ศูนย์ หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยนะคะ เว็บไซต์ northbkk n o r t h b k k dot a c dot t h ค่ะต้องบอกว่าเราช่วยกันพัฒนานะคะ การพัฒนาวงการด้านของอาหาร เพื่อให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญวันนี้ต้องขอบคุณในส่วนของทางสมาคมสมาพันธ์เชฟแห่งประเทศไทยรวมไปถึงกรมการท่องเที่ยว แล้วก็ในส่วนของศูนย์พัฒนาทักษะฝีมือแรงงานที่ให้การเข้ามาสนับสนุนคิดว่าจะทำให้อุตสาหกรรมด้านอาหารของประเทศไทยเนี่ยเจริญมากขึ้นต้องขอบคุณทุกๆภาคส่วนค่ะ
ภาพข่าววจนะชัย วาจาพารวย สหรัฐแก้วตา หัวหน้าศูนย์ข่าวจังหวัดปทุมธานี รายงาน